ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานหมอโอเอนจิเนียริ่ง และพสกนิกรชาวไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ Long live the King ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล ถ้าทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพร่ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไทยพระภูวนัยถวายใจสดุดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน Long live the King. Long live the Queen.